ช่วงเวลาปลายปีนี้ ใครยังไม่รู้จะซื้อกองทุน SSF หรือกองทุน RMF ไหนดี เพื่อใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษี วันนี้บลจกรุงไทยของเราขอแนะนำกองทุนคุณภาพ อย่างกองทุน KT-VIETNAM-SSF และกองทุน KT-VIETNAM RMF ที่เน้นลงทุนในหุ้นเวียดนามคุณภาพดี มีโอกาสเติบโตสูง และมีระดับราคาที่ไม่แพงด้วยครับ โดยเวียดนามเป็นประเทศที่กำลังเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี นอกจากนี้เวียดนามยังตั้งเป้าที่จะเป็นซิลิคอนวัลเลย์และเสือเศรษฐกิจตัวใหม่แห่งภูมิภาคเอเชียด้วย มากไปกว่านั้น เวียดนามยังมีข้อตกลงการค้าหรือ FTA มากที่สุดในอาเซียนอีกด้วยครับ ฟังแล้วน่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะครับ ใครสนใจก็ง่ายๆเลย แค่เปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade หรือผ่าน Next Invest บนแอปกรุงไทย Next หรือที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาได้เลยนะครับ